ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้คือเรือ USS Gerald R. Ford เรือบรรทุกเครื่องบินพลังงานนิวเคลียร์มูลค่ากว่า 13,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ นี่ไม่ใช่แค่เรือ แต่คือเมืองลอยน้ำที่มีประชากรถึง 5,000 คนครับ พวกเขาเหล่านี้เป็นทหารเรือ ทหารนาวิกโยธิน และนักบินที่ต้องทำงาน 24 ชั่วโมงต่อวัน 7 วันต่อสัปดาห์ เพื่อปฏิบัติการที่อันตรายที่สุดในโลกกลางมหาสมุทรคำถามคือ 5,000 ชีวิตนี้อยู่รอดกลางทะเลได้นานเป็นเดือนๆ หัวใจของเมืองลอยน้ำแห่งนี้คือพลังงานนิวเคลียร์นั่นเองครับ เรือบรรทุกเครื่องบินใช้เครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ 2 เครื่องที่สร้างพลังงานไฟฟ้าได้มากพอสำหรับเมืองขนาดใหญ่ที่มีประชากรเป็นแสนคน ที่สำคัญคือพวกมันสามารถทำงานได้นานกว่า 20 ปี โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงเลย และสิ่งที่จำเป็นที่สุดคือน้ำจืดสำหรับบริโภคครับ เรือ USS Gerald R. Ford พวกเขามีโรงกลั่นน้ำจืดพลังงานนิวเคลียร์ที่ผลิตน้ำดื่มได้มากถึง 400,000 แกลลอนต่อวัน ซึ่งน้ำที่ผลิตได้มีความบริสุทธิ์ยิ่งกว่าน้ำดื่มที่เราหาซื้อทั่วไปได้ซะอีกครับ ส่วนเรื่องของเสีย เรือมีระบบบำบัดน้ำเสียที่ซับซ้อน และเตาเผาขยะในตัว เพราะทุกอย่างต้องถูกจัดการบนเรือทั้งหมด พวกเขาคือเมืองที่ต้องพึ่งพาตนเองได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ มาดูเรื่องปากท้องกันบ้างครับ การจัดเตรียมเสบียงและอาหารสำหรับทหาร 5,000 คน คือภารกิจที่ยิ่งใหญ่ โรงครัวที่นี่ทำงาน 24 ชั่วโมง และเสิร์ฟอาหารกว่า 18,000 มื้อต่อวัน อย่าคิดว่าเป็นแค่อาหารธรรมดา พ่อครัวของกองทัพเรือได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีเยี่ยม และบางมื้อก็เป็นเมนูระดับภัตตาคาร มีตั้งแต่พิซซ่า ทาโก้ ไปจนถึงสเต็กและ lobster พวกเขาต้องเตรียมอาหารร้อนๆ ให้คนหลายพันคน ในขณะที่เรือกำลังโคลงเคลงอยู่กลางคลื่นยักษ์ มาดูเรื่องการพักผ่อนและที่นอนกันบ้างครับ พื้นที่ส่วนตัวของแต่ละคนมีขนาดแค่พอดีตัวเท่านั้น บางคนบอกว่ามันเล็กกว่าห้องขังเสียอีก แต่ถึงอย่างนั้นทุกคนก็พยายามปรับแต่งพื้นที่เล็กๆนี้ให้เป็นบ้านของตัวเองให้ได้มากที่สุด ด้วยรูปถ่ายหรือของใช้ส่วนตัว การอยู่ร่วมกันอย่างใกล้ชิดขนาดนี้สอนให้พวกเขารู้จักกฎของการอยู่ร่วมกันอย่างเคารพซึ่งกันและกันครับ การทำงานบนเรือนั้น ลูกเรือหลายร้อยคนต้องทำงานท่ามกลางเสียงเครื่องยนต์ที่ดังสนั่น เครื่องบินมูลค่ากว่า 70 ล้านดอลลาร์กำลังวิ่งด้วยความเร็วสูง พวกเขาถูกแบ่งตามหน้าที่ด้วยเสื้อสีต่างๆ ที่เรียกว่า Rainbow Shirts เสื้อสีเหลืองคือผู้อำนวยการจราจรเครื่องบิน เสื้อแดงจัดการอาวุธและเชื้อเพลิง เสื้อเขียวดูแลระบบดีดและระบบชะลอการลงจอด เพราะความแม่นยำคือทุกสิ่ง การปล่อยและรับเครื่องบินกลับมาต้องเกิดขึ้นในทุกๆนาที ความผิดพลาดเพียงเสี้ยววินาทีหมายถึงความเสียหายร้ายแรง หรือการสูญเสียชีวิตครับ พวกเขาคืออเมริกันชนที่ส่วนใหญ่อายุยังน้อย และต้องแบกรับความรับผิดชอบที่นายจ้างพลเรือนส่วนใหญ่นึกไม่ถึง มาอยู่ท่ามกลางมหาสมุทรนานเป็นเดือนๆ การแพทย์คือสิ่งที่ขาดไม่ได้ เรือมีโรงพยาบาลเต็มรูปแบบพร้อมห้องผ่าตัดและเครื่องเอ็กซเรย์ ทีมแพทย์ต้องพร้อมรับมือทุกสถานการณ์ตั้งแต่การเจ็บป่วยเล็กน้อยไปจนถึงการผ่าตัดใหญ่กลางทะเลครับ แต่สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือขวัญกำลังใจ เรือสมัยใหม่มีการสื่อสารผ่านดาวเทียมที่ซับซ้อนทำให้พวกเขาสามารถติดต่อกับครอบครัววิดีโอคอลหรือแม้แต่ดูหนังออนไลน์ เพื่อช่วยลดความเครียดจากการถูกจำกัดพื้นที่ได้มหาศาล เมืองลอยน้ำมูลค่ามหาศาลแห่งนี้ไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยแค่พลังงานนิวเคลียร์ แต่ขับเคลื่อนด้วยทักษะความทุ่มเท และการทำงานเป็นทีมของคน 5,000 ชีวิต ที่ต้องพึ่งพาอาศัยกันอย่างแท้จริงกลางมหาสมุทร และพวกเขากำลังพิสูจน์ให้เห็นว่าเมื่อเราทำงานร่วมกัน เราสามารถเอาชนะทุกความท้าทายได้ทุกที่บนโลกใบนี้ครับ หากชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับไม่ใช่